เฮาเฮ็ดกับยอดให้เฮาเลือกเอายอดที่มันงาม ค่ะแล้วก็อย่าเอายอดที่มันแก่แล้วก็อย่าเอายอดที่มันอ่อนเกินไป ถ้าต้นพันธุ์เราสวยมันแตกยอดออกมามันก็จะสวยบัดทีเนี่ยเป็นจังซี่เนี่ยบางเทื่อมันแตกออกมากับบ่งามเลย เพราะว่าต้นพันธุ์มันบ่งามไง แต่ถ้าต้นพันธุ์มันงามอีหลีอ่ะมันก็จะงาม นี่ค่ะ
ก็เลย
เฮาก็สามารถพันแบบนี้ได้เฮาก็บ่ต้องทิ้งเนาะ
มี
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือถ้วยปลูกค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าถ้วยปลูก
ไม่ลูกเส้นมีบ่
ถามยาก
เนี่ยเพราะ
ไม่ลูกชิ้นก็ได้นะ
ค่ะไม่ไม่ลูกชิ้นก็ได้ค่ะ เนี่ยพอเฮาพันจังซี่มันบ่เฮาก็ยัดลงไปเลยค่ะ ค่ะ เนี่ย เอ้ยอันนี้มันน้อยเกินไป แต่ถ้าสีเขียวมันจะพอดี อันนี้สีขาวเราต้องม้วนอีกให้มันพอดีม้วนให้มันคับนะคะ
ไม่ใช่
ม้วนให้มันแน่น
มัน
แน่บอกอันนี้สิบอกก็คือดีกว่าเฮาจะเอาถิ่มน่ะนะค่ะ แต่ถ้าเฮาบ่เอาตัวนี้ ตัวนี้น่ะ เราก็สามารถที่จะเอาตัวนี้เนี่ยแบบฉีกออกมาเป็นก้อนเนาะ ตัวนี้มันสิมีหูของมันอยู่แล้วไง แล้วก็นี่
ลงไป
เจาะมันเจาะของมันเองอยู่แล้วค่ะ นี่แบบนี้เลย แล้วเขาก็ฉีกออกมาไง
ครับ
ฉีกออกมาแล้วเราก็ใส่ถ้วย
ครับ
เนี่ย มันสิเป็นอย่างสีเขาก็แค่ดึง นี่
มันแน่น
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
เขาก็แค่ดึงแบบนี้ ตัวนี้มันจะพอดีเลยนะ นี่
อืมบ่ได้กับของมัน
ค่ะ มันจะพอดีของมันเลย
งามแห้งเลยครับ
ใช่
หัวหน้าหัวหน้าได้แรก
เวลาก่อน
หนึ่งมันจะ
ค่ะไม่เป็นพันค่ะ
หนึ่งมันจะโดนฝน
โดนฝนผมก็เลย
สองบางบางเทือ
หมดปุ๋ยผมก็เลย
ต้นกล้าเฮา ไอ้ต้นพันธุ์เฮามันบ่งามมันบ่สมบูรณ์ บัดทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นอย่างสั้นปุ๊บตัดราก ตัดข้างบน ใส่น้ำใส่ปุ๋ยใหม่ มันก็จะขึ้นมาใหม่
เราจะตัดรากเลยมันยาว
แม่นค่ะ
อันนี้มันโดนฝนปุ๋ยมันหมดผมก็เลย
เพราะว่ามันแก่ใช่ มันแก่เฮาก็ตัดข้างบน แล้วก็ตัดราก แล้วเฮาก็ใส่ปุ๋ยลงใหม่เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่ เนี่ยแบบนี้
อ๋อราก รากมันตัดน้ำเลยบอกค่ะ
ตัดน้ำ
ค่ะถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้วไหน
ครับ
อ๋อ
ถ้ามันใหญ่แบบนั้นแล้ว คือเขาเอ่นว่าอย่างนะ การแต่งสาวอ่ะ
อืม
อ่า เราต้องตัดรากแล้วตัดยอด
ผมก็ไปตัดแต่ข้างบนมา
บอตัดข้างบนมัน
ไป
<laughs> รากมันมันเป็นรากที่แบบรากเก่าแล้วไง ตัดถิ่มให้เฮาเอารากใหม่ที่มันออกมาเดี๋ยวนี้อันนี้ถ้าเฮาสิใส่คือเฮาใส่อันเดียวก็ได้ถ้าต้นพันธุ์เฮางามๆนะถ้าเฮาอยากได้แบบงามๆแล้วเฮาบ่ต้องเติมน้ำน้ำบ่อยก็คือหนึ่งต้นต่อหนึ่งกล่องค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ถ้าเฮาปลูกในบ้านเฮาเนาะ
ครับ
เฮาปลูกในบ้านเฮาแค่กล่องละต้นเฮาสิหลงลืมเลยกว่าสิได้เติมน้ำใช่
โอ้มันแตกผม
มันสิแตกออกมาเฮาก็เก็บกินแบบสบายเลย
ผมไม่ได้ตอนแรกที่ว่า ถ้าจะจัดโครงการผมก็เลย
ใช่ ถ้า
ปล่อยมันโดนฝน
ถ้าเฮามีข้างบ้านเฮาจังซี่นะคะเฮาไปเฮ็ดแถวไว้สะระแหน่กองหนึ่งผักแพรวโหระพากะเพราอิหยังจังซี่นะคะเฮาก็เลี้ยงไว้ อันนี้สะระแหน่เฮาก็เอาปุ๋ยใส่น้ำเฮาก็ไปหย่อนลงไว้ค่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา